สวัสดีครับ ผมนพดลเบญจพลคุณ ในวันนี้เราจะมาพูดถึง Kubota Max สินค้ามือสองคุณภาพสูงสุดจากคูโบต้าเบญจพลชลบุรี ที่ผ่านการซ่อมแซม โดยช่างที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน พร้อมทั้งยังผ่านการตรวจสอบกว่า สองร้อย จุด จากสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นเพื่อให้มั่นใจได้ในมาตรฐานสูงสุดของ Kubota Max ลูกค้าจึงมั่นใจได้ในคุณภาพของรถมือสองจากทางเรา พิเศษสุดเฉพาะคูโบต้าเบญจพลชลบุรีเท่านั้น รถแทรกเตอร์ Kubota Max รับประกันอะไหล่ทุกชิ้นส่วนนาน หนึ่ง เดือนหรือ หนึ่งร้อย ชั่วโมง ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนี้เป็นต้นไป เรามีโปรโมชั่นดีๆ ที่จะให้ลูกค้าทุกท่าน สามารถเป็นเจ้าของรถ Kubota Max กันได้ง่ายๆด้วยการใช้เงินดาวน์ที่ต่ำพร้อมแถมอุปกรณ์ต่อพ่วง สอง ชิ้นฟรีค่าจดทะเบียน และขนส่งทั่วประเทศ และอย่าลืมนะครับ คิดถึงรถคูโบต้ามือสองต้องที่คูโบต้าเบญจพลชลบุรีเท่านั้น และในวันนี้ผมนพดลเบญจพลกุลขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ